สวัสดีครับ ผมเพชร Sales Director INFINOX ประเทศไทย
สวัสดีค่ะ แป้งนะคะ เป็น Sales Manager ประเทศไทยค่ะ
INFINOX เป็นโบรกเกอร์ที่ก่อตั้งขึ้นที่กรุงลอนดอน สหราชอาณาจักรในปี สองพันเก้า ตลอดระยะเวลา สิบสาม ปี พวกเราได้ทุ่มเททำงานอย่างหนัก สร้างการเติบโต และสร้างสรรค์ธุรกิจของเราขึ้น จนกลายเป็นโบรกเกอร์ชั้นนำในระดับโลก INFINOX มีการดำเนินธุรกิจใน สิบห้า ประเทศทั่วโลก เราให้บริการซื้อขายผลิตภัณฑ์ที่หลากหลาย ทั้ง forex ตราสาร และ ซี เอฟ ดี บนแพลตฟอร์มยอดนิยมทั้ง เอ็ม ที โฟร์ เอ็ม ที ไฟว์ และ Copy Trade จาก Social เพื่อตอบสนองกลยุทธ์การเทรดจากเทรดเดอร์ทั่วโลก INFINOX พร้อมแล้วที่จะมอบอำนาจแห่งการซื้อขายในระดับโลกให้กับเทรดเดอร์คนไทยทุกท่าน และหากใครมีข้อสงสัยว่าทำไมต้องเทรดกับ INFINOX เรามีคำตอบที่นี่
เพราะว่าที่ INFINOX ค่ะ เราพร้อมรับฟังความคิดเห็นของลูกค้านะคะ เพื่อที่จะสร้างผลิตภัณฑ์ของเราให้ตอบสนองกับลูกค้าให้ดีที่สุดค่ะ และ INFINOX นะคะ ยังอยู่ภายใต้การกำกับดูแลจากหน่วยงานสากลหลายหน่วยงานค่ะ รวมถึงมีสำนักงาน สิบห้า ประเทศทั่วโลกค่ะ